อยู่อาคารเดียวอย่างเงี้ย
อันนี้เนี่ย สงสัยเช่นนั้นเช่นกันนะคะว่าทำไมเป็นตึกเดียวที่เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าไม่ปล่อยนะคะ ตามดูว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องให้ผู้ที่มีความรู้เช่นกรมโยธา ตั้งคณะกรรมการแล้วก็ตรวจสอบอาทิตย์หน้าจะกลับมารายงานว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้อันนี้ให้ทำลายแล้วก็สั่งการเรียบร้อยค่ะว่าขอคณะกรรมการที่มีผู้รู้อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็สามารถให้คอมเมนต์ได้แล้วก็ไล่กันเลยค่ะว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรแบบถูก approve โดยใคร ผ่านได้ยังไงนะคะผ่านได้ยังไงแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นะคะเพราะก่อสร้างมีตั้งหลายตึกแล้วเมื่อกี้ก็ได้ถามแล้วว่าการทำตึกแบบนี้เนี่ยเป็นตึกแรก ในประเทศหรอไม่ใช่นะคะ วิธีการการสร้างต่างๆภาษาเทคนิคต่างๆว่าเป็นตึกแรกตึกเดียวไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามดูค่ะ
ประเด็นที่บอกว่าไปร่วมผลิตกับจีนนะคะท่านนายก
ท่านนายกคะในเรื่องของการบินล่ะคะ เรื่องของการบินล่ะคะ เรื่องความมั่นใจเรื่องท่าอากาศยานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมนะคะ อ๋อเมื่อวานพอดีอยู่กับทางอ้าวมาพอดีเลย <laughs> พอดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตกราบเรียนครับก็ในเรื่องของทางการบินนะครับก็กราบเรียนท่านนายกว่าปัจจุบัน